สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะที่มารับชมช่องกดชาพีวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นคลิป random นะคะกับไพ่เล่าเรื่องนะคะวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพลังงานของใครนะคะที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ไพ่นะคะใบแรกที่กดชานะคะได้นะคะมันจะเป็นวันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นพลังงานในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าไพ่ที่กดชาเปิดได้อะค่ะก็จะเป็น The Lover นะคะแล้วก็จะมี10เหรียญนะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะก็เป็น8ไม้เท้าค่ะ ใบต่อมานะคะเป็น The Chariot นะคะ แล้วก็ ใบต่อมานะคะก็เป็น The Sun นะคะ ใต้สำรับนะคะก็จะเป็น Ace of Cup นะคะก็คือ1ถ้วยนี้นะคะ วันนี้นะคะไพ่อยากเล่าเรื่องว่า เป็นความรักนะคะที่ อุดมสมบูรณ์นะคะเป็นความรักที่ มีความรู้สึกว่าผูกพันกันนะคะแล้วก็ตามหน้าไพ่นะคะเป็นความรักที่เหมือนกับเทวดานะคะได้จัดสรรไว้ให้นะคะในความรักครั้งนี้นะคะ คุณนะคะก็จะได้พบเจอคนที่มาเจอคลิปของโกชานะคะก็จะได้ พบเจอใครคนหนึ่งนะคะที่มีฐานะมั่นคงนะคะ มีการเงินที่อุดมสมบูรณ์นะคะก็คือเขาคนนี้นะคะมีความมั่นคงทั้งฐานะการเงินนะคะและยังมีความรักที่ เขาเรียกว่าความรักที่ จักรวาลมอบให้หรือว่าเทวดานี้นะคะส่งมานะคะ เป็นคนที่พุ่งทะยานนะคะ พุ่งทะยานก็คือ จะมีการติดต่อสื่อสารมาอย่างรวดเร็วนะคะตามหน้าไพ่นี้นะคะ อาจจะเป็นสัปดาห์นะคะ หรือ8วันนะคะ หรือเป็นสัปดาห์นะคะหรือว่า1เดือนนะคะแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะเดินทางมานะคะ เขาก็ เป็นคนที่ ชอบชนะนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คือเป็นคนที่ ลุยนะคะในเรื่องของ การตัดสินใจนะคะถ้าเขาได้ พบ ใครสักคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่เขา เชื่อมั่นในชีวิตนะคะเขาก็พร้อมที่จะบุกตะลุยนะคะ ในเรื่องราวนี้ของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ อาจจะเป็นคนไทยได้นะคะหรือว่าเป็นชาวต่างชาติได้นะคะเพราะว่าไพ่ The Chariot เนี่ยนะคะ เป็น ชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยนะคะที่อยู่แดนไกลนะคะสามารถเดินทางมานะคะ ที่จะพิชิตนะคะในส่วนของหัวใจนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะก็เป็น The Sun นะคะ The Sun นี้หมายถึง เป็นไพ่ที่สำเร็จทุกอย่างนะคะหมายถึงว่าไพ่ The Sun ออกนานๆจะออกทีนะคะไม่ค่อยได้ออกบ่อยนะคะโค้ชชาบอกเลยนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงนะคะแล้วก็ สำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ ถ้าหากว่า The Sun ออกนี้นะคะคุณคนนี้นะคะก็จะมีฐานะที่ร่ำรวยนะคะชีวิตสามารถที่จะสุขสบายได้เลยนะคะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะก็จะเป็น1ถ้วยนะคะ Ace of Cups นะคะ มันเป็นในด้านของ ความรู้สึกอารมณ์นะคะที่มันมีความที่ว่า เขาเรียกว่า เอ่อล้นนะคะที่ไม่สามารถที่จะ เก็บซ่อนอารมณ์ของตัวเองไว้ได้นะคะตามหน้าไพ่นะคะ คือมันเหมือนกับว่าความรักนี้นะคะมันได้สุกงอมแล้วนะคะแล้วก็เขาก็ตัดสินใจแล้วนะคะในการที่ จะเดินทางนะคะตามหาหัวใจของเขานี้นะคะ โอเคค่ะจบแล้วนะคะกับไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆก็ จะมีประโยชน์นะคะในส่วนของพลังงานนะคะจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะแล้วแต่บริบทนะคะวันนี้โค้ชชาก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับไพ่เล่าเรื่องตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ